สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ DongDindang farm นะคะ ตำบลหนองไม้ไผ่ อำเภอหนองบุญมาก จังหวัดนครราชสีมาค่ะ วันนี้จะพามาเก็บราสเบอร์รี่นะคะ ผลก็ไม่เล็กนะคะ ผลค่อนข้างใหญ่นะคะ นี่ค่ะ ตัวนี้เป็นราสเบอร์รี่สีส้มนะคะ เราเรียกว่านาทีฟค่ะ เมล็ดจะเล็กนะคะ ผลจะนิ่ม ชอบแสงลำไรค่ะ ตอนนี้ใต้สแลน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ดกมากค่ะ ตัวนี้หนามจะค่อนข้างเยอะนะคะ แต่ว่าเราชอบรสชาติของผลค่ะ จะ หวานอมเปรี้ยวค่ะ มีกลิ่นส้มนิดๆ ทานง่ายค่ะ มีเมล็ดขายนะคะ สายพันธุ์นี้ก็จะขยายพันธุ์โดยการเพาะเมล็ดค่ะ ก็ประมาณเดือนหนึ่งค่ะ ถึงจะงอก แต่ว่าหลังจากงอกแล้วก็ประมาณประมาณ สามถึงสี่ เดือนก็ติดผลค่ะ ได้ทานแน่นอนค่ะ ขอบคุณค่ะ ที่ติดตามชมนะคะ สวัสดีค่ะ